ตอนนี้เรามาตกปลา
เออพี่มาพี่
มาตกปลาถึงตรงนี้
ไหนไม่เห็นพี่อ่ะ ตกปลาในน้ำไม่ตกมาตกปลาในรู
อันนี้คือที่
อุปกรณ์ที่เจาะรูไปดู
เราต้อง
เจาะรู
ไปดูไปดูเขาเจาะรูกันค่ะ
ก็เก้าอี้ เราก็เต็นท์ที่เขาจะให้เราอาศัยอยู่ว้าย
เน้นกลับไหม
เนี่ยถามเขาถ้าได้เราไปทอดที่ไหน เอากี่นาทีก่อน
ก็เมื่อกี้เห็นคนนั้นเขาถือกลับไปนะ
เออของทำที่บ้านอ่ะอันนั้นอ่ะ
เออ
กี่นาทีก่อน
นี่เป็นเต็นท์
ทำเหมือนจะได้เลยอ่ะเดี๋ยว
กันลม แต่ว่า
ได้ก่อนแล้วค่อยถามว่า where where ทอด
เฮ้ย
where fry
พี่หน่อยระวังเบ็ดไปเกี่ยวเขา
เออแวร์ไฟแวร์ไฟ
เก่งว่าขายยากมากเนาะ ตกไม่ได้เอามือล้วง ยอมนิ้วด้วน
ยังไงก็ได้
ยอมนิ้วด้วน
อันนี้เขาจะมา
ไทย
เจาะรูให้เรา แต่ตอนนี้คือหนาวมาก ลมแรง
ว่าถ่ายถ่ายรูป
ตรงนี้คือรอบๆ
เอาถ่ายถ่าย ในวิดีโอเหรอ เฮ้ยผมไปเจาะให้สี่รูเลยขอให้เราพิสูจน์
หนาว
หนาวมาก เออ it's okay นะ แต่ว่า
No
you okay ไหม
no
No you know I'm okay
อ๋อค่ะ
ผู้หญิงคนนี้ก็ยังคง
แอบดูอยู่ไม่ใช่เหรอเดี๋ยวขอปลามาใส่ไว้ให้เดี๋ยวกลัวเราเสียใจ
พี่ถ่ายวิดีโอหรือถ่ายรูป
ลื่นๆถ่ายวิดีโอ ดูหิมะเป็นเกล็ด
ถุงนี้ใส่ปลาเลยนะปลาโตมาก
กุ้งกิ้ง
ฮัลโหลวันนี้เราจะมาตกปลาในรูกัน เจ้าหน้าที่กำลังเจาะรูให้อยู่ มาดูกันว่าเราจะได้กี่ตัว
ดูความฟุ้งฟิ้งของหิมะ
ติดปลาแล้วเนี่ย
วิ่งมาก
มันลมมันพัดนี่เขาดูถูกมากเลยอ่ะ นี่เจาะใส่วิดีโออยู่ปะ
ใส่ถุงยี่สิบ
เขาให้ถุงแค่นี้
นี่คือถุงที่ใส่ปลา
กับกับสี่คน เขาดูถูกเราแค่ไหน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสุดท้าย เราจะปลาเต็มถุงไหม
ไม่น่า
ไม่น่า
ตัวหนึ่งให้ได้ก่อน
ตอนนี้กำลังคิดว่าเขาเอาปลาเข้าไปใส่ในช่องไว้ให้เรา
<laughs>
ว่าจะสงสารเราอยู่กลัวเราขาดความมั่นใจ
สอง สาม
ดีไม่ดีเขาจะเกี่ยวเบ็ดไว้ให้ด้วย
เออ เกี่ยวไว้ด้วยติดตัว
<laughs>
โอ้ยตายละ
หนึ่งสองสาม
หนาวแท้ด้วยด้วย ถ่ายหมูด้วยดิยังไม่ได้ถ่ายหมูเลย
พอแล้ว พอนะบาย
ฮะเออวิดีโอ